วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดถึงกันนะคะ คือหัวข้อ Safe and appropriate participation นะคะคำว่า safe เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าแปลว่าปลอดภัยใช่ไหมคะอ่า safe นะ ส่วนคำว่า appropriate ก็แปลว่าเหมาะสมนะคะ participation แปลว่าการมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นกีฬานะคะ เราก็ควรที่จะมีส่วนร่วมที่เหมาะสม หมายความว่าเออเขาเรียกอะไรอะทำตามกฎกติกามารยาทนะคะ และที่สำคัญคือต้องมีความปลอดภัยด้วยนั่นเองนะคะอ่ะหัวข้อนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ พูดถึง relevant skills and techniques นะคะคำว่า relevant หมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีความเกี่ยวโยงกันนะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็น skill ที่เกี่ยวกับกีฬานั้นๆ สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ รวมถึงเทคนิคที่จะต้องใช้ในกีฬานั้นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น กีฬาฟุตบอลเนี่ย เทคนิคก็คือจะเป็นเทคนิคในการที่จะเล่นฟุตบอลต่างๆ นานา เตะลูกเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเป็นประตูก็คือการเซฟลูกฟุตบอลอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นกีฬาประเภทอื่นๆเนี่ย skill แล้วก็เทคนิคก็จะแตกต่างกันออกไปนะ ถ้าเปรียบเทียบกับเทนนิสก็ง่ายๆเลย skill ในการตีเทนนิสก็คือ การที่เราจะใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ ถือไม้แร็กเก็ตนะคะ แล้วก็วิ่งไปตามมุมต่างๆ อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย relevant skill and technique ก็คือเราจะต้องรู้ว่าควรจะใช้ skill ไหนเทคนิคไหนนั่นเองนะคะมาดูคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ By practicing skills, techniques, and tactics in a safe and controlled environment in isolated practices, technical errors can be highlighted and corrected by coaches นะคะ ก็คือเขาบอกว่า by practicing skills, techniques and tactics ก็คือการที่เราจะฝึกทักษะนะคะ เทคนิคแล้วก็ tactic นะคะ in safe and controlled environment ก็คือใน environment ก็คือสภาพแวดล้อมนะคะ ในสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัยก็คือ safe ถูกไหมคะนะแล้วก็ control ก็แปลว่ามีการควบคุมนะคะ ก็คืออทำให้เรามั่นใจได้ว่าโอเคทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ ปลอดภัยประมาณนี้นะ วิธีการซ้อมก็คืออยู่ในสภาพที่เป็น isolated practice isolate ก็คือแยกออกมานะคะ แยกเดี่ยวๆออกมาเลย นะก็คือเวลาฝึกซ้อมนะคะ หลายๆ คนเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับการฝึกซ้อมตัวต่อตัว หรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มคนที่เล่น skill เดียวกับเราประมาณนี้นะคะ การทำแบบนี้เนี่ย technical errors errors คือข้อผิดพลาดนะคะ นะก็คือข้อผิดพลาดทางด้านเทคนิคต่างๆนะคะ can be highlighted highlight ก็คือ highlight เหมือนเอาปากกา highlight มาทาสีนะ ก็คือเห็นได้ชัดนั่นเองก็คือเป็นการเน้นนั่นเอง เน้นให้เห็นว่ามีความผิดพลาดตรงจุดไหนนะคะ และก็ทำให้โค้ชเนี่ยที่สามารถจะมา correct correct ก็คือแก้ไขนะ หรือว่าทำให้ถูกต้องก็ได้นะคะทำให้ถูกต้องนั่นเองนะ โอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาซ้อมนะคะ สภาพแวดล้อมจะต้อง safe แล้วก็ควบคุมได้นั่นเองนะ ต่อไป In some instances, skills appropriate for one player's role นะคะ role ไม่ใช่ ride นะ role in a sport are not the same as those for another player นะ For some instances instances ในที่นี้ก็คืออสถานการณ์หรือในบางกรณีก็ได้นะคะโอเค ในบางกรณีเนี่ย skills นะทักษะชุดหนึ่งที่มัน appropriate for ก็แปลว่าเหมาะสมสำหรับ one player's role ก็คือเหมาะสำหรับผู้เล่นบทบาทที่ผู้เล่นคนหนึ่งได้รับนะคะ in a sport ในกีฬานั้นๆเนี่ย are not the same ก็คือไม่เหมือนกันนะ are not the same as those for another player ก็คือไม่เหมือนกับผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะยกตัวอย่างนะ for example ตัวอย่างเช่นนะคะ set of skills practiced by a football goalkeeper is different from a set of skills practiced by a football midfielder นะเห็นได้ชัดมากเลย set of skills ก็คือชุดของทักษะนะคะที่ต้องฝึกฝน practice นะคะโดย football goalkeeper ก็คือผู้รักษาประตูนะทักษะที่ผู้รักษาประตูต้องซ้อมเนี่ยมันก็ different ก็คือแตกต่างใช่ไหมคะจาก set of skill ก็คือทักษะชุดหนึ่งที่จะต้องฝึกซ้อมโดย midfielder นะ midfield ก็จะซ้อมอย่างหนึ่งนะผู้รักษาประตูก็ซ้อมอีกอย่างหนึ่งอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเลือกการซ้อมที่เหมาะสำหรับตำแหน่งนั่นเองนะถัดไปนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราควรจะเลือก skill แล้วก็เทคนิคอย่างไรเราก็จะต้องเลือก relevant techniques ด้วยก็คือเทคนิคเอ่อไม่ใช่เทคนิคพูดผิด tactic เอออ่านผิดนะขออภัยก็คือ tactic ที่เหมาะสมนะคะในการที่เราจะซ้อมด้วยนั่นเองนะคะทีนี้เขาก็อธิบายว่าอย่างนี้ค่ะ Tactics may depend upon a variety of factors including นะ tactic เนี่ย depend upon นะ depend ตกตัว d ไปตัวหนึ่งนะ depend นะโอเค depend แปลว่าขึ้นอยู่กับนะคะนะ tactic เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับ factors ก็คือปัจจัยนะปัจจัยหรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะคะที่หลากหลายนะว่าเมื่อไหร่เราควรจะใช้ tactic นะคะมีอะไรบ้างอันที่หนึ่ง weather อากาศนั่นเองสภาพอากาศเหมาะสมที่จะใช้ tactic เหล่านี้ไหมใช่ไหมคะ The score or position the performer is in ก็คือขึ้นอยู่กับคะแนนในตอนนั้นนะรวมถึงตำแหน่งที่ผู้เล่นอยู่ด้วยว่าสามารถที่จะทำคะแนนเพิ่มได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญเนาะต่อไป the time or distance left นะคะ left ในที่นี้เนี่ยแปลว่าคงเหลือ นะก็คือขึ้นอยู่กับว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่นะแล้วก็ระยะทางที่เหลือเหลือเท่าไหร่ เราจะใช้แท็กติกตรงนั้นได้หรือเปล่านะคะ ต้องดูเวลาด้วย อันถัดไป the opponent's weaknesses นะ weakness ก็คือจุดอ่อนนะคะ ก็คือจุดอ่อนของฝ่ายตรงกันข้าม เราต้องมองให้เห็นแล้วก็ใช้จุดนั้นให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งด้วยว่าเรามองเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้หรือเปล่านะคะ อันต่อไป the performer's weaknesses นะแน่นอนก็คือจุดอ่อนของตัวเราเองของทีมของเราเองนะ ต้องดูว่าคนไหนที่เป็นจุดอ่อนคนไหนที่เป็นจุดแข็งนะคะ สามารถที่จะทำประตูได้หรือไม่ได้ อันนั้นก็มีส่วนสำคัญนะคะ ถัดไป injuries if a substitute is replacing original opponents นะคะ injuries คืออาการก็คือมีการบาดเจ็บนั่นเองนะ ในกรณีที่มีผู้เล่นสำรองนะคะ substitute คือผู้เล่นสำรองนะคะ มา replace replace แปลว่าแทนที่เนาะ ก็คือถ้ามีตัวสำรองเข้ามาแทนที่ในตำแหน่ง original opponents ก็คือก็คือผู้เล่นดั้งเดิม หมายความว่าคนที่ลงสนามเป็นตัวจริงนะคะ แต่ว่าเกิดอาการบาดเจ็บมีตัวสำรองลงมาเนี่ย คนนั้นเนี่ยเก่งพอที่จะรับมือเราได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องประเมินด้วยว่าคู่ต่อสู้คนใหม่เนี่ยเป็นยังไง และอันสุดท้ายก็คือ the opponent's tactics นะคะ ก็คือ tactic ที่ฝ่ายตรงกันข้ามเขาใช้นั่นเอง เราก็จะต้องอวางแผนให้ดีว่าเราควรจะตั้งรับหรือควรจะบุกฝ่ายเขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ relevant tactics นั่นเอง สุดท้ายค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่า skill ใช้เมื่อไหร่ เทคนิคใช้เมื่อไหร่ tactic ใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เราก็จะมี effective use of skills and techniques and the correct uh, application of each นะคะ ในที่นี้หมายความว่า F คำว่า effective ก็คืออมีประสิทธิภาพใช่ไหมคะ มีประสิทธิภาพได้ผลดีนะ ในการใช้เทคนิคและ skill เหล่านี้เราจะใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็มีอยู่ สาม ข้อที่ควรจะพิจารณาตรงนี้ มีอะไรบ้าง อันแรกบอก skills must be done correctly to ensure efficiency and effectiveness นะคะ skills คือทักษะเนี่ย must be done done ในที่นี้มาจากคำว่า do แปลว่าทำนะ ก็คือ skill เนี่ยจะต้องถูกทำอย่างถูกต้อง correctly นะ อย่างถูกต้องเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่า ensure คือมันทำให้มั่นใจได้ว่ามีความเขาเรียกอะไร มีประสิทธิภาพ efficiency แล้วก็ effectiveness ก็คือได้ผลนั่นเองนะคะ ต้องใช้ให้ถูกนะ อันที่สองค่ะ Consider each part of the body should be in correct position in each stage of the skill นะคะ Consider ก็คือให้พิจารณา พิจารณาว่า each part of the body ก็คือส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ should be in correct position ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะ วางตำแหน่งร่างกายจัดระเบียบร่างกายถูกต้องนะคะ ใน each stage of the skill ก็คือในแต่ละ จังหวะนะ จริงๆ stage เนี่ยมันแปลว่าเวที แปลว่าจังหวะ แปลว่าท่วงท่าก็ได้นะ ในแต่ละการขยับก็แล้วกันนะ การขยับเขยื้อนของร่างกายนะ มั่นใจว่าต้องทำถูกท่านั่นเอง สุดท้ายค่ะ elite sports performers should be uh, should have โทษที should have developed every component of each specific skill to improve overall performance นะ elite sports performer หมายถึงผู้เล่นกีฬาที่แบบออยู่ในระดับ elite ก็คือแบบเป็นมืออาชีพและเก่งมากๆนะคะ ในระดับ มืออาชีพเนาะก็คือเล่นหรืออาจจะไม่ถึงกับมืออาชีพเขาเรียกว่าอะไรเล่นเก่งมากๆเลย ระดับโปรแล้วก็ได้อะโปรนะผู้เล่นระดับโปรเนี่ยควรที่จะ develop ก็คือพัฒนานะคะพัฒนา every component ก็คือทุกๆองค์ประกอบนะคะ of each specific skill ก็คือในแต่ละ skill เฉพาะทางนะคะของกีฬานั้นๆ เพื่อที่จะ improve improve ก็คือพัฒนาเนาะ overall sport performance overall คือโดยรวมนะคะ ก็คือต้องพัฒนาองค์ประกอบในร่างกายทั้งหมดเลยจำได้ไหมคะ ในบทที่ หนึ่ง เราเรียนไปแล้วเนาะมี components of physical fitness แล้วก็ components of skill related fitness นะคะ นั่นแหละก็จะต้องไปดูตรงนั้นนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะใช้อะไรเมื่อไหร่เราต้องมั่นใจก่อนว่าเฮ้ยเด็กเรานะ skill เนี่ยใช้ได้เลยใช้แล้วได้ผลนะอันที่สองคือจัดระเบียบร่างกายถูกต้องใช้ร่างกายถูกส่วนนะคะแล้วก็รวมถึงอันสุดท้ายคือจะต้องมีการพัฒนาองค์ประกอบเหล่านี้อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะโอเคแล้วก็หัวข้อสุดท้ายค่ะ effective use of skills techniques and tactics นะคะก็คือการที่เราจะใช้ทักษะเทคนิคและแทคติกให้มีประสิทธิภาพต้องทำยังไงนะคะอ่าเขาบอก tactics need to be applied at the right time and correct position นะคะก็คือ tactic เนี่ยจะต้องถูกนำมาใช้ apply แปลว่านำมาใช้เนาะนำมาใช้ในเวลาที่ถูกต้องนะ right time และก็ในตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเองนะ correct position คำว่า right กับคำว่า correct เนี่ยแปลเหมือนกันเลย แปลว่าถูกต้องนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะ tactics can be practiced in conditioned practices and competitive situations ก็คือเมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้แท็กติกแล้วเนี่ยนะคะแท็กติกเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ตอนไหนนำมาฝึกได้ตอนไหน แน่นอนก็คือเอามาฝึกตอนที่มีการฝึกซ้อมในสนามก็คือการฝึกซ้อมแบบเล่นเล่นกันเป็นทีมอะไรเงี้ยหรือว่าซ้อมเล่นกันจริงๆในสถานการณ์ที่เป็นการซ้อมกับครูหรือโค้ชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกรณีนั้นเนี่ยไม่ได้มีการตัดสินแพ้ชนะเขาจะเรียกว่า condition practice นั่นเองก็คือมีการซ้อมแบบมีเงื่อนไขต้องตีเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยเป็นการซ้อมประจำวันของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะนะก็จะมีข้อกำหนดว่ามันจะต้องทำประมาณนี้กับอีกอันนึงที่เราจะใช้แท็กติกได้ก็คือตอนแข่งจริงเลยค่ะแข่งจริงเนี่ยเขาเรียกว่า competitive situations นั่นเองเนาะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปประยุกต์ใช้แทคติกได้นะคะอย่างเหมาะสมนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งทำ condition practice บ่อยเท่าไหร่ รู้เกมมากเท่าไหร่ เราก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ทำได้ดีขึ้นใน competitive situation เท่านั้นนั่นเองนะคะ โอเค คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ Safe and appropriate participation Unit ทู ของ BTEC ค่ะ